Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติม Ruby ราคาถูกนะครับ แพ็คเติมได้ทันทีไม่ต้องรอนะครับผมซึ่งมีระบบ Android นะครับผมถูกมากๆเลยนะครับ เติมได้ทันทีไม่ต้องรอเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีเป็นระบบ iOS นะครับผมแต่ระบบนี้ต้องจองคิวนะครับ แล้วก็น้องๆท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยต้องมี Line Store นะครับผมเพื่อที่จะเข้าไป login แล้วก็เติมเครดิต Line นะครับผมแล้วก็เอาเครดิต Line นะฮะมาซื้อ Ruby ใน Line Store อีกทีหนึ่งนะครับผมนี่คือระบบ iOS นะครับผมส่วนแพ็คต่างๆ มีครบทุกแพ็คเลยนะฮะไปดูกันได้ที่เพจ LUNG YUT Channel นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะพิมพ์ภาษาอังกฤษเลยฮะ LUNG YUT Channel แฟนเพจนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมซึ่งเรามาอยู่ใน ไอ ดี หลักนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะมารีวิวเจ้าตัวบอสนะฮะบอสผู้กำกับ เก้า ดาว MAX นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมทำ max ไปแล้วนะฮะแต่ไม่รู้ว่าผมเนี่ยทำ max ไปทำไมนะทั้งๆที่บราวน์จักรพรรดิล็อกผมเนี่ยยังใช้เป็นร่าง hyper อยู่เลยนะฮะ hyper master อยู่เลยนะฮะเออผมก็งงกับตัวเองจริงๆไปอัพ ไปอัพเก้าดาวแล้วทำ max เพื่อเพื่ออะไรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่ามันคู่ควรที่จะทำ max หรือเปล่าแล้วมันเก่งหรือเปล่า skill มันเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะแล้วก็ไปลองใน พี วี พี กันด้วยนะฮะอ่ะมาก็ค่าตีเวทอยู่ที่สองล้านเก้านะครับผมพลังชีวิตอยู่ที่แปดล้านสามนะทุกคนก็อ่ามันเป็น Ranger ที่อ่าเดินโคตรจะช้าทุกคนคือข้อเสียเลยเดินโคตรจะช้านะถ้าเกิดในทีมไม่มีตัว buff วิ่งนะจบฮะบอกเลยว่าจบนะครับผมถ้าเกิดไม่มีตัว buff วิ่งนะฮะยืนจุดสามร้อยสามสิบห้านะอันนี้ค่อนข้างไกลอยู่พอสมควรเลยนะสำหรับจุดยืนของมันนะฮะแต่ก็ไม่พ้นนะไม่พ้น damage ตัวแรงๆนะฮะก็เดี๋ยวมาดูว่าตัวของมันเนี่ยจะสวนได้ป่ะสวนได้ป่ะคือ damage มันจะสวนได้ป่ะนะสำหรับเจ้าตัวบอสผู้กำกับนะฮะก็เดี๋ยวมาดูที่ skill หนึ่งฮะ skill หนึ่งนะเป็น skill ที่แบบว่าเป็น skill buff นะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแบบอืมมันธรรมดามากเลยนะแต่มันมีเพิ่มพลังโจมตี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะหรือว่าประมาณ สองจุดห้า เท่านะฮะก็ มันดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับผมแต่ผมว่ามันก็น่าจะดีอยู่นะส่วน skill สองนะเป็น skill damage นะฮะยกเลิกอมตะนะฮะอันนี้คือดีนะยกเลิกอมตะนะฮะแล้วก็มี damage สามสิบสี่ เท่านะทุกคน damage สามสิบสี่ เท่านะก็ถือว่าแรงทีเดียวเลยนะฮะโคตรจะแรงนะทุกคนแล้วก็มันเป็นเอ่อ มี skill หยุดยั้งยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดู skill หนึ่งอีกทีนะย้อนมาย้อนมา skill หนึ่งคือกว้างนะฮะความกว้างของมันเนี่ยสองร้อยหกสิบจุดนะก็ถือว่าอืม ธรรมดามากแต่มันเป็น skill buff ไงมัน buff ให้เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกันนะคือวิ่งมาใกล้ๆกูเนี่ยกูจะ buff ให้นะครับผมแล้วก็ cooldown มันเนี่ยสิบสองวินะสำหรับ skill หนึ่งนะเราไปที่ skill สองครับผมทุกคน skill สองกว้างสามร้อยแปดสิบจุดนี่ถือว่าไกลอยู่นะแต่มันไม่ไกลเท่าไหร่นะมันไกลจะบอกว่าไกลก็ไม่ไกลจะบอกว่าใกล้ก็ไม่ใกล้ก็แบบกลางๆก็แล้วกันนะสำหรับ skill สองนะฮะ cooldown เก้าวิแต่มันมีอะไรที่แปลกๆอยู่นะฮะว่า skill มันเนี่ยมันจะเลยหรือเปล่าเลยสามร้อยแปดสิบจุดหรือเปล่าเหมือนมันจะ แรงไปทางด้านหลังด้วยนะอันนี้ไม่รู้นะฮะส่วนเกียร์ที่ใส่ผมใส่เป็นเกียร์แบบนี้นะเป็นเกียร์ล่มจันทรานะฮะแล้วก็มีชุดโดนัทนะฮะแล้วก็มีสร้อยจันทรานะก็ค่าจะตามนี้แต่ขอเปลี่ยนนะผมจะขอเปลี่ยนเอาเกียร์ใหม่เข้ามาเลยกันแล้วกันนะเพื่อที่จะแบบรีวิวให้ดูกันไปเลยแล้วกันว่ามันจะดีขนาดไหนนะโจมตีรวม สี่ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะมีแม่นทักษะนะครับแล้วก็โดนโดนแน่นอนของทักษะด้วยนะซึ่งเป็นเกียร์ที่มีมูลค่ามากนะเกียร์ตัวนี้ค่อนข้างหมดเยอะเลยทีเดียวนะฮะกว่าจะได้มาสองอันนี้คือแบบเลือดตาแทบกระเด็นนะทุกคน ยืนจุดสามร้อยกว่าอย่างนั้นเลยเดี๋ยวเราไปดู skill มันก่อนเลยแล้วกันนะใน stage หลักแล้วค่อยไปที่ พี วี พี นะคือจริงๆใน stream เนี่ยผมผมรีวิวไปแล้วนะคือแต่ว่ามันไม่ใช่ร่างเก้าดาว max ไงตอนนี้คือ ผมทำ max แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะแรงขนาดไหนบอสด่านนี้มันจะโดนเจ็บๆไหมเจ็บๆไหมทีเดียวมันจะเจ็บขนาดไหนทุกคนก็ เอ่อมันไม่เกี่ยวกับ buff เดือนนี้นะ buff เดือนนี้คือ buff ลดแรกกับ buff cooldown ดูที่มันเดินดิโอ้โหเนี่ยมาถึงก็ buff เลยนะมาถึง buff เลยแล้วเดิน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 มาฮะทุกคนมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วจังหวะนี้ อ่ะ buff อยู่จังหวะนี้ buff อยู่ไป ป๊าบนี่ถึงข้างหลังนะข้างหลังนะเหมือนเหมือนมันจะเลยสามร้อยแปดสิบจุดหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองไปคำนวณอีกทีนึงแต่ผมมองว่าเนี่ย ถ้าเกิดเนี่ยมันได้ตีป๊าบเนี่ยมันก็จะถือว่า ตัวข้างหลังก็จะโดนอยู่นะนิดนึงนะแต่ไม่รู้ใช้งานจริงมันจะขนาดไหนนะสำหรับเจ้าตัว บอสผู้กำกับตัวนี้นะซึ่งผมทำ max แล้วนะมันก็จะปล่อยตัวเร็วนิดนึงนะไม่นิดนึงดิเยอะเลยนะฮะปล่อยตัวเยอะเลยนะครับผมสำหรับครูดาวเรนเจอร์นะครับผมไปดูอีกทีนึงนะครับมาดูอีกทีนึงนะครับผมสำหรับเจ้าบอสแสงตัวนี้นะครับผมก็ขอเรียกว่าบอสผู้กำกับเหมือนเดิมเก้าดาวแต่เดินโคตรช้าแต่แต่ก็มาปุ๊บมันก็ buff ปั๊บไงมาเดินมาเดินโอ้โห พ่อเอ้ยเอาจักรยานป่ะเอามอเตอร์ไซค์หรือเปล่านะมาตีธรรมดาไปไม่ออก skill นะยังไม่ออก skill ตีธรรมดาว่ะ ตีธรรมดาว่ะไม่ออก skill ทุกคนออกสักทีดิ skill skill ออกสักทีดิ อยากรู้ว่าบอสมันจะแตกเอาเรียบร้อยไม่ตายนะไม่ตายมา ไปกันต่อมาดิเฮ้ยตีแล้วโอ้โหมันไม่ออก skill อ่ะทุกคนกดใหม่เริ่มใหม่นะเริ่มใหม่มาครับขอลองอีกทีนึงนะทุกคนก็ขอไปเปลี่ยนเกียร์ที่มันมีอัตราการใช้ skill ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะแรงหรือเปล่านะฮะเอาเกิดข้อผิดพลาดอะไรครับเนี่ยไปไปลองกันนะฮะทุกคน ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับผมว่าจะแรงหรือเปล่าแล้วมันจะใช้งานจริงๆเนี่ยดีหรือเปล่าใน พี วี พี นะเดี๋ยวเราค่อยไปทดสอบใน พี วี พี อีกทีหนึ่งนะครับผมไป Let's go Let's go man มาครับผมมาออกมาแล้ว ปับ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 แต่เกียร์ชิ้นนี้จะไม่มีหลบเลยนะฮะก็จะมีต้านเยอะนะครับผมไปเดิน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 โอ้โห ป่ะ skill ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเรียบร้อยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรแรงทุกคนโอ้แต่ไม่ตายแต่ไม่ตายไปไปอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งมาอีกทีหนึ่ง ลองดูอีกทีหนึ่งทุกคนไป let's go มาขอดูชัดๆขอดูชัดๆฮะ ขอดูชัดๆเลยครับมาปุ๊บปั๊บเนี่ยมันมันออกเลยนะมันออกเลยนะ skill มันไม่ค่อยได้วาดว่า skill อะไรมากมายนะฮะผมว่าก็โอเคนะ skill buff อะแต่คือข้อเสียมันเดินช้าว่ะทุกคนมา ปั๊บแตกโอ้โห บอสแตกครับผมทีเดียวเฮ้ยเฮ้ยขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งบอสแตกนะครับผมโอ้โหแตกเสยแตกเสยโอ้โหอะไรครับเนี่ยนี่มันคือถึงยุคไหนแล้วครับเนี่ยมันคือถึงยุคไหนแล้วครับของเกม LINE Rangers ครับที่มีตัว damage รุนแรงขนาดนี้คือบอสนี่คือแตกเลยนะแตกในเลย ปั๊บเรียบร้อยตายแบบไม่มีเหลือไม่มีลดเหลือข้ออะไรเลยนะคือแตกไปเลยนะครับ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราไปลอง พี วี พี กันหน่อยกันแล้วกันนะทุกคนผมขอใช้เกียร์นี้เลยนะผมขอใช้เกียร์นี้เลยว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับผมแต่มันไม่มีหลบนะโอ้โหผมว่าจะน่าจะโดนเจมเสกนะถ้าเกิดตั้งรับเขามีเจมนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับผมเจอกับคิคุชินะครับผมคิคุชิสัญชาติญี่ปุ่นนะฮะโอเคผมขอดูทีมหน่อยก็แล้วกันเราจะเอาตัวไหนขอถอดไอ้นี่ออกไปเลย ขอถอดไอ้นี่ออกไปเลยไปนี่ไหมเอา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 ไหมไม่เอาดีกว่าเอาบาวบาวเอาบาวมามายากลนะครับผมออกไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราใส่แสงเก้าดาวลงมานะมาดูซิว่ามันจะแรงจริงไหมทุกคนมันจะแรงตามสมคำเล่าลือที่เราดูมาเมื่อกี้หรือเปล่าไป let's go ครับผม ก็พยายามหาจุดลงตัวให้มันอยู่นะสำหรับบอสผู้กำกับตัวนี้นะครับผมก็ มาดูกันเลยว่าจะไหวหรือเปล่าป๊าบออกมาแล้วฮะมันได้เห็น skill หรือเปล่าเนี่ยตายป่ะไม่ตายนะมันยืนไกลอยู่แต่มันไม่ตายนะทุกคน ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยโอ้โหพยายามใช้ทีมนี้อยู่นะ อะไรครับเนี่ยโดนเสกเห็นป่ะโดนเสกครับทุกคน <laughs> โดนเสกนะตอนนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยโกโก้มาขออมตะไปเลยป่ะจะแพ้หรือเปล่าครับอันนี้ มองเห็นยังไงก็ดูกันด้วยเลยแล้วกันนะทุกคนเออผมก็ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้ผมโดนบุกหนักเลยป๊าบเรียบร้อยแตกหมดโอ้โห เฮ้ยบอสอยู่ไหนบอสแสงอยู่ไหนวะบอสแสงอยู่ไหน บอสแสงนี่ครับยังยืนกลางกล้องอยู่ท้ายๆเลยนะยังยืนกลางกล้องอยู่ท้ายๆแล้วโอ้โหถ้าเกิดก่อตัวได้นี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเดี๋ยวผมดู skill ดิ skill ดิอ๋อ skill มันยืนไกลมากเลยนะทุกคนดูดิ ป๊าบโอ้โหคือแบบมากับชินจังนี่คือแบบโคตรจะแรงเลยนะทุกคนโอ้โหโหดเกินโหดเกินโอ้โหก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะผมว่านะครับผมอืม ยืนไกลแต่ก็ยังไม่ตายนะโอ้ตัวเก้าดาวพอใช้นะตัวเก้าดาวพอใช้อยู่ปับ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 มา ปับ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 มาอุ้ยอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยว่ะทุกคนผมมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะถ้าเกิดน้องๆท่านผู้ชมเห็นว่ามันเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์ได้นะผมไม่ค่อยชัดไม่ค่อยชัดเจนอ่ะแต่ที่แน่ๆมันยืนไกลนะแล้วก็มันเหมือนว่า ถ้าเกิดมันก่อตัวได้เนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นมาอีกอีกระดับหนึ่งเลยนะทุกคนไปไปกันต่ออีกสักหนึ่งเกมนะสำหรับเกมนี้นะครับผมมาดูว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่าแล้วก็เก่งหรือเปล่านะมา ขอปล่อยเจ้าตัวเจ็ดกับเอ่อแทงเบิลไปก่อนนะมาแล้วก็มาอุ้ยเขามีตัวบินว่ะทุกคนสวยแล้วฮะเขามีตัวบินนะฮะงานนี้คืองานหยาบแล้วนะทุกคน <laughs> หยาบจัดๆเลยนะมา auto ไป auto ไปปั๊บมาปึ๊บผมว่าข้อเสียของมันเนี่ยโอ้โห เห็นป่ะมันออก skill ว่ะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเฮ้ยปาบอู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกรัวๆเลยออกรัวๆเลยโอ้โห มามา มาดิมาดิเออบินก็บินเถอะวะ จังหวะนี้เขาพัดมาก่อนแล้วทุกคนแล้วก็ พัดมาแล้วเขาแช่เลยนะพัดมาแล้วเอาขอกดอมตะเลยแล้วกันนะซึ่งดวงเดืองเนื่องด้วยนะทุยซึ่งซึ่งเนื่องด้วยเขามีตัวบินไงทุกคนแต่ตอนนี้คือบอสผู้กำกับนี่คือดีจัดนะ แต่ก็ถือว่าตายง่ายนิดนึงหรือเปล่าอันนี้ผมเห็นอยู่เหลืออยู่ตัวเดียวนะแต่เหมือนจะปล่อยออกมาเยอะนะเออแต่ พูดยากขอดูอีกเกมหนึ่งขอดูอีกเกมหนึ่งเดี๋ยวผมจะสรุปท้ายๆเลยผมจะสรุปท้ายๆให้ดูอีกทีหนึ่งเลยนะเจอกับจิมมี่นะครับผมจิมมี่มีตัวบินหรือเปล่าไม่มีแต่เขาก็ใช้นะเขาใช้บอสแต่เป็นบอสตัว Hyper Master นะทุกคนไปต่อเลยฮะจังหวะนี้เรามาดูกันนะฮะรูปเกมเนี่ยผมว่าผมก็ชนะใสๆแหละแต่อยากเห็นนะฮะ อยากเห็นตัวที่เราจะมารีวิวนะครับผมตอนนี้โอเคครับผมมาแล้วฮะขอกดอมตะเลยได้ไหมกดอมตะไปเลยครับเพื่อที่จะเพื่อที่จะกันนะกันไว้กันไว้บอสแสงให้บอสแสงมาเยอะๆหน่อยบอสแสงมาเยอะๆนี่ไงปั๊บฉีดดิฉีดดิฉีดดิบอสบอสฉีดดิฉีดดิ ฉีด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 สักทีดิว่าเฮ้ย นี่ไงฉีดไปแล้วครับโอ้โหมันยืนไกลมากนะถือว่ายืนท้ายๆเลยนะ ถือว่ายืนท้ายๆดูดิมันมันยืนท้ายๆเลยนะทุกคนปั๊บอืมดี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 นะดีนะผมว่า ซึ่งถ้าจะเอามาตัว damage ถ้าเกิดไม่มีบาวจักรพรรดิล็อกผมว่าเอามาใช้ได้นะ ผมว่าเอามาใช้ได้นะ ถ้าเกิดใครไม่มีบาวล็อกนะผมว่าถ้าเกิดเปิดหายังไงก็ไม่ออกสักทีบาวจักรพรรดิล็อกนะก็จัดเลยนะจัดเลยนะผมว่าแรงอยู่นะเอาเรื่องนะเอาเรื่องแล้วทุกคนอืมมาเดี๋ยวมาดูเกมนี้เขามี เขามีโอลิเวอร์ด้วยเก้าดาวนะฮะแล้วก็มี บาวล็อกนะครับผมนี่แหละครับผมตัวทำเกมถือเป็นตัว เอ็ม วี พี ตัวที่ติด meta อยู่ตอนนี้ครับบาวล็อกฮะแต่ซึ่ง LUNG YUT เนี่ยยังไม่ได้ทำเป็นเก้าดาวเลยนะครับผม <laughs> มาดูอีกเกมนึงนะขอเป็นเกมสุดท้ายแล้วทุกคนก็สรุปยังไงเดี๋ยวผมจะจัดให้นะฮะว่าคะแนนเต็มสิบเนี่ยผมให้ตัวมันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ มา let's go เลยตายตายบ้างไม่ตายนะ ไม่ตายนะขอกดอมตะไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันมา let's go นี่ไง damage มันได้นะ แต่ก็โดนก็เจ็บเลยนะโดนก็เจ็บเลยนะตายเลยนะฮะคือแบบตายแบบ <laughs> ตายแบบแบบ คือโดนแบบคือล้มเลยนะมาไปดูกันต่อครับทุกคนนี่ผมจะโฟกัสนี่มันออก skill ปั๊บ ตายนะตายนะคือจริงๆตายนะทุกคนยืนตายแต่โดน damage ตัวกว้างๆนี่ก็แตกเลยนะแตกเลยนะหมอไม่รับเย็บนะโอเคครับมาดูว่ามันจะแบกได้ไหมเพื่อนเพื่อนเราจะช่วยแบกได้ไหมนะฮะ เกมนี้นะครับผมผมว่าไม่คู่ควรที่จะเอามาตั้งรับโดยทุกประการเลยนะตัวตั้งรับเนี่ยไม่น่าจะเอามาตั้งรับได้นะครับผม เป็นไงเห็นไหมโดน damage แรงๆเข้าไปก็เจ็บนะแตกนะครับผม ก็เนี่ยครับ ทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยโอ้โหมันใช้ไม่ได้ว่ะทุกคนผมมองว่าเอามาเล่นเองเนี่ยถ้าเจอทีมเห็นปะบินหมดเลยอ่ะบินหมดเลยอ่ะโอ้โหนี่เจอตึงๆนี่คือเจ็บเจ็บหนักเลยนะทุกคนถ้าเกิดเจอตึงๆนี่คือเจ็บหนักเลยนะโอ้โหเรียบร้อยฮะติดติดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับสำหรับเอ่อเจ้าตัวบอสผู้กำกับตัวนี้นะครับผมก็ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะผมคะแนนเต็มสิบผมให้ ผมให้เจ็ดนะคะแนนเต็มสิบผมให้เจ็ดนะสำหรับเจ้าบอสผู้กำกับตัวนี้นะครับผมก็เกียร์เดี๋ยวคงกลับไปใส่เป็นเกียร์ เต็มสิบให้เจ็ดนะถ้าเกิดลีกตำนานนะครับผมผม ถ้าเกิดเอามาเจอตัวเก่งๆเนี่ยก็ผมไม่แนะนำให้เอาลงนะเอาตัวอื่นลงดีกว่านะฮะอืม ส่วนใครที่ยังจะคงรักในตัวมันหรือดื้อด้านดื้อดังดื้อดึงจะเอามาเล่นนี่ก็ผมว่าก็เล่นได้ในเกมเล่นเองนะฮะลองปรับสมดุลดูนะฮะแต่ตั้งรับผมไม่แนะนำนะครับสำหรับ ลีกตั้งแต่ Master หนึ่งขึ้นไปนะครับผมส่วนลีกหลังจาก Master สองลงมาก็เล่นได้นะฮะก็เต็มสิบให้เจ็ดนะสำหรับคะแนนตัวนี้ครับข้อเสียฮะก็คือเดินช้าแล้วก็ตายง่ายนะฮะข้อดีครับผมก็คือ damage รุนแรงนะครับผมก็อย่าให้มันได้ปล่อย ulti นะครับผมหรือ skill สองของมันเนี่ยคือแรงจัดๆก็อย่างที่เห็นเลยฮะบอสด่านสามเก้าหกนี่แตกไปเลยนะครับผมเรียบร้อยนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย